อันนี้หลังจากที่เราสระผมและบำรุงกันเรียบร้อยนะครับ หลังจากสระและโดนน้ำผมจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน อ่า ลูกค้าตัดผมมาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ
เออสี่เดือนแล้วค่ะ
สี่เดือนแล้วเนาะโอเค
ค่ะ
กรุงเทพนี่อยู่ตรงไหนของกรุงเทพอะครับ
เอ่อสะพานสูงค่ะเขตสะพานสูงค่ะ
อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงกันนะครับทุกคน เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ จากคนผมบางนะครับ ตรงหนังศีรษะตรงนี้นะครับ แล้วก็ซอยเพื่อปิดบัง แล้วก็ยกทุยข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นทุยทุยต่ำนะครับ เป็นบ๊อบทุยต่ำ แล้วก็กรอบหน้าประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวพี่นุกสะบัดผมแล้วก็เสยผมให้กล้องดูหน่อยนะครับน่านั่นแหละ นั่นแหละ โอเค แล้วก็จัดแสกแบบที่น้องแว่นบอกเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าข้างๆก็จะเป็นริ้วเข้าเลย เดี๋ยวพี่นุกบอกหน่อยครับว่าช่างแว่นได้เซตทรงได้ได้ใช้แปรงกลมอะไรยังไงไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อันนี้ก็คือก้มเป่าแล้วเสย
ธรรมชาติกลมเป่าแล้ว
อ่า อันนี้ก็คือครั้งแรกเนาะที่เรามาร้านกันเนาะ
ค่ะ
อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ เสียตังค์เหมือนเดิมเท่าเดิมทุกคนนะครับ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากนะครับที่ขับรถมาจากกรุงเทพมาทำผมกับน้องแว่น
ค่ะ
ขอ mini heart นิดนึง โอเคขอบคุณครับ เงยหน้าครับ โอเค สวัสดีครับ